เรียนท่านผู้สอบ ว่า ทุกท่านที่บวชเข้ามาเป็นพระใหม่ ในปีพรรษานี้ เกินครึ่ง คงจะลาสิกขาไป เมื่อรับกฐินแล้ว แต่ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่าการสอบนักธรรม บาลี เป็นการสอบ ประเภทเดียวในโลก ที่มีญาติโยมมา เลี้ยงเพลบางวัดเลี้ยงเช้าด้วย องค์พระมหากษัตราธิราชเจ้า ทรงถวายความอุปถัมภ์ มีภัตตาหารเพลพระราชทาน ไม่มีการสอบใดในโลกนี้ ที่ฝ่ายบ้านเมืองจะได้เข้ามาดูแล เพราะว่าการสอบในสายสามัญทางโลกนั้น เป็นการสอบเอาเป็นการเรียนเอาแต่ของพระนี้เป็นการสอบให้เป็นการเรียนให้ คำว่าเอาในที่นี้คือเอา คุณ วุฒิ เอาใบปริญญาบัตรใบประกาศนียบัตร เพื่อไปต่อยอดไปสมัครงาน ดังนั้นการเรียนการสอนในทางสายสามัญค่าเล่าเรียนก็แพง ถึงเวลาสอบก็ไม่มีใครเอาเพลเอาเช้ามาถวาย เพราะเป็นการเรียนส่วนตัวได้ส่วนตัว แต่ของพระภิกษุสามเณรเนี่ยหลวงพี่หลวงน้องไม่ได้มาในนามส่วนตัว แต่มาในนามของวัด การสอบครั้งนี้หลวงพี่ได้ให้เกียรติยศ หนึ่งให้เกียรติยศตัวเอง ให้เกียรติยศวงศ์ตระกูล ให้เกียรติยศกับวัด ให้เกียรติยศกับตำบลอำเภอจังหวัดและคณะสงฆ์ไทย ผลสอบของเรานี้ จะเป็น หลักฐานบ่งบอกถึงความมั่นคง ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่มั่นคงเหมือนเก่าแล้ว ด้วยว่าจำนวนพลเมืองเกิดน้อย ปี 2565 มีคนเกิด 700,000 มีคนตายทั้งหมด 500,000 เหลือ 200,000 ไม่ใช่ลดลงเฉพาะจำนวนผู้บวช โรงเรียนอนุบาลก็ลดลงโรงเรียนปริยัติสามัญก็ลดลงโรงเรียนประถมมัธยมลดลง มหาวิทยาลัยลดลง วัดในกรุงเทพสมัยก่อนเนี่ย จะเข้าอยู่ถ้าไม่มีเส้นไม่มีสายเข้าอยู่ไม่ได้ แต่วันนี้อารามหลวงใหญ่ๆมีกุฏิว่าง เกิน 40% ดังนั้นที่หลวงพี่หลวงน้องยัง มีบวชอยู่มาเรียนอยู่นั่นนี่คือท่านมาให้ความมั่นคง ขอให้ท่านภาคภูมิใจ และตั้งใจสอบด้วยความสุจริต ตกก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้นำใบวุฒิบัตรนี้ไปใช้ แต่หากว่าท่านสามารถจำได้เขียนได้ ก็นับว่าเป็นเรื่องดีเป็นมงคลอย่างยิ่ง ในชีวิตหนุ่มของท่านเกิดมา20 ปีเนี่ย ผมคิดว่า4 เดือนนี้เป็น4 เดือนที่ดีที่สุด มีค่ามากที่สุด แม้ท่านจากไปแล้วความดีของท่านจะคงอยู่ตลอดไป ส่วนท่านที่ไม่สึก ก็ต้องวางแผนชีวิตนะครับว่า จะเรียนอะไรต่อ อย่าปล่อยให้ชีวิตไหลไปเหมือนน้ำเหมือนไม้ไหลตามน้ำ ไม้ไหลตามน้ำเนี่ย มันไม่มีอนาคตครับ ท่านดูน้ำลำตะคองมีไม้ไหลไป แต่ให้ไหลไปเหมือนซุง ไหลไปแบบมีเป้าหมายมีคนกำกับ พอถึงลงเลื่อยก็เลี้ยวขึ้นเลย แปรรูปเป็นพื้นเป็นกระดานเป็นฝาเป็นเฟอร์นิเจอร์ ดังนั้นชีวิตจากนี้ไปหากท่านทั้งหลายจะไม่สึก อย่าดูถูกตัวเอง บางองค์ก็โอ้ยเอามันเฒ่าแล้วเป็นหลวงตาแล้วว่าต้องเลี้ยนหัวมันดอกอย่าคิดอย่างนั้น การเรียนไม่มีวันสายครับท่าน ไม่มีวันสาย หลวงพ่อเจ้าอำเภอสูงเนินดูสิครับ หลวงพ่อจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกเมื่ออายุเกิน70แล้ว ดังนั้นหลวงพ่อจึงใช้คำว่าด็อกเตอร์เนี่ยอย่างเต็มภาคภูมิ ส่วนมากด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์เขาจะไม่ใส่นะครับ ที่ได้กิตติมศักดิ์มาเขาจะไม่ใส่ แต่ถ้าเป็นด็อกเตอร์ที่เรียนมาเนี่ยเขาจะใส่ครับ เพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจ ซึ่งก็ยากอยู่เหมือนกันกว่าจะวางไว้ตรงไหนถกเถียงกันเยอะแยะกว่าจะมาลงตัวเนี่ย ตกลงตอนนี้ก็เลยตกลงเอาไว้ท้าย เอาไว้ท้าย แต่เดิมเอาไว้หน้า อย่างผมเป็นมหาด็อกเตอร์พระมหาโควิด มีคนไปตีความอีกว่าทำไมด็อกเตอร์ไปนำหน้าพระเพราะพระบวชก่อนวันบวชไม่ได้เป็นด็อกเตอร์อ้าวเป็นงั้นไปอีก <laughs> มันชาเลยหาที่วางด็อกเตอร์พระมหาด็อกเตอร์อีก พอพระครูเอาวางไว้ตรงไหนอีกเนี่ย ของเรายังไม่ยุ่งยากแล้วครับแต่ว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์นั้น มีพระที่จบปริญญาเอกมาก มีศาสตราจารย์มีอะไรต่ออะไร เลยได้ข้อยุติปัจจุบันว่าเอาไว้ท้าย หลวงพ่อพระครูถาวรกิจจารักษ์ด็อกเตอร์ ถ้ามีผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ หรือศาสตราจารย์อย่าไปอ่าน